ผลิตภัณฑ์แรกของโลกเพื่อความสมดุลของร่างกาย การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ในด้านวิทยาศาสตร์ฟื้นฟูสุขภาพ ที่ช่วยให้ร่างกายของเรากลับสู่สภาวะที่แข็งแรงและอ่อนเยาว์ขึ้น โดยไม่มีผลิตภัณฑ์อื่นใดทำได้ ความลับน่ะเหรอ ก็ใช้พลังของการกดจุด เช่นเดียวกับการฝังเข็มที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่า เป็นจุดที่สามารถสร้างความสมดุลให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี ลองคิดดูสิ นี่แหละคือสิ่งที่จะช่วยสร้างและฟื้นฟูเซลล์และโครงสร้างทั้งหมดของร่างกายมนุษย์ ทั้งยังเป็นต้นกำเนิดของอวัยวะ เนื้อเยื่อ เลือด และระบบภูมิคุ้มกันของเรา และทำหน้าที่เป็นระบบซ่อมแซมภายในของทุกส่วน แต่เมื่อเรามีอายุมากขึ้น ร่างกายเราจะมีประสิทธิภาพลดลง ความสามารถในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่เสียหายก็ลดน้อยลง ความจริงแล้วเมื่ออายุ 60 ร่างกายจะเริ่มทำงานได้ช้าลงอย่างมาก แต่ทั้งหมดนั้นจะเปลี่ยนไปเมื่อใช้แผ่นกดจุด LifeWave x39 เพียงแผ่นเดียว ติดบนร่างกายตามคำแนะนำ x39 จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายทำงานได้อย่างสมดุลมากขึ้น การควบคุมนี้ส่งผลต่อพละกำลังและความสุขสบายในระดับที่ไม่น่าเป็นไปได้เลย เพียงแค่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วส่วนที่ดีที่สุดคืออะไร ก็เหมือนแผ่นกดจุด LifeWave ทั้งหมด x39 นั้นปลอดภัย ไม่เสี่ยง และคุ้มราคาอย่างเหลือเชื่อ ดูว่าผู้คนพูดถึง LifeWave x39 อย่างไรกันบ้าง ย้อนไปดูงานวิจัยทางคลินิก สิทธิบัตรหลายรายการ และการพัฒนาตลอด 20 ปี ข้อดีเหล่านี้เพียงข้อเดียวก็น่าประทับใจแล้ว แต่ x39 ได้ผลมาก